สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้เราจะเอาตัวไอซอนโฮมาเปิด Comado 888 กันนะครับ 2,800 เหรียญ จะแจ็คพอตแตกกี่ที และได้อะไรมาบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมโปรดีราคาดีนะครับ ผมขอแนะนำร้าน 7 Station Top Up เลยครับ บัตร Razer Gold ราคาไม่แรง เติมได้หลายเกม เติมได้เติมดีครับผม และที่สำคัญสำหรับเพื่อนๆที่จะไปเล่นเซิร์ฟเอ็ดก้านะครับ ตอนนี้เนี่ยมีโปรเติม 10,000 นะ ในราคา 9,150 บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดเนี่ยสามารถแอดไลน์หรือ Facebook เข้าไปสอบถามได้เลย แต่ถ้าไม่อยากยุ่งยากก็สแกน QR Code ได้เลยครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับกรอกโค้ด MargaritA ด้วยนะครับ ถ้าสปอนเซอร์จ้างต่อเนี่ย สัญญาว่าจะอัพคลิปรัวๆเลย ไป ลุยกันต่อ อันนี้คือที่เปิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะพี่เน็กอะไรอ่ะ
barrier 2 barrier 1แล้วก็มี
เออเอา
เฮ้ย
เปิดไปหลักพัน M แล้วแหละ
ใครเหม็นใครเหม็นวะ
พี่ไปทางอื่นกันไม่ทันพี่ไปได้ทางเดียว
ไปกันต่อ เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อน
ก่อนได้เถอะเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อนพี่เก็บปืนก่อน
พี่เดินกลับดีกว่าพี่ <laughs> พี่กลับเถอะพี่ไป save ปืนดีกว่า
แอบก่อนพี่แอบก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวกูเก็บของก่อนนะ
แอบลูกไม้
เดี๋ยวดูว่ากูเปิดอะไรได้บ้าง ได้อะไรบ้าง นับกันใหม่
จัดขึ้นจัดขึ้น
ดูนะครับ 2,800 เหรียญ
อ่า
เราจะได้อะไรกลับมาบ้าง แจ็คพอตเนี่ย เอ้ย มันมีคนมาขัดดวง
พี่แบบรับเอ็มมาครับ
สวย ไอ้เหี้ย 24K ก็โปรพี่
โอ้ โอ้ ไอ้ 4K อะ
โอ้ย
ได้หมุน2ทีว่ะ
โอ้ยเคียมาบูนี่มันคืออะไร
ถ้าเรามาโคแล้ว
เดี๋ยว ชอบเลยชอบว่ะ
มันจะ โดนแจ้งแบนไหมเนี่ย
ปืนไม่มีเยี่ยมอยู่ไกลเกินมีแต่ปืนลูกซอง
พกระเบิดเอ็กซ์
ปึ๊บ ของรางวัลหลักๆเนี่ยก็จะมี
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูเลเวลแม่งดิเลเวล 4 ไอ้สัส
อีลูโอลินะ
กูบูเอง
อีลูโอลิ
โอ้ย
หิ
ถ้าแม่งเล่นแบบไอออว่าพี่อะ
นบาเรีย1 บาเรีย 2 หินฟิก เรดบูตเตอร์ ไบเอบี มะละกอ โคง วิงวัน
เฮ้ย
แล้วก็ไวเบนะครับ
โอ้
คาฟ้า 1 เดย์
แม่งยิงแม่งอย่างกับเหี้ยอะไร
ใช่ไหม
อีควิปเมนต์
ไอ้สัส
1 2 แล้วก็ที่อยากได้ที่สุดเลยคือ
มันเป็นไปได้ไม่ได้ใช่ป่ะออม
คอตูม ดาบคู่นะครับ แรมาก ตอนนี้มีอยู่ 3-4 อันในเซิร์ฟนะ
ไอ้
แต่เซิร์ฟปิกกี้ไม่รู้นะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ
พี่ดูถูกปะวะหมายถึงว่าดูเลเวลมันอะ
ถูกพี่
แต่จริงๆอ่ะ คือกิจเนี้ย คอมมานโด 888 อ่ะ ได้ไวเบเยอะมากนะครับ
พามอ่ะแล้วก็มีคลิกไปที่ชื่อมันอ่ะ
คือตอนเนี้ย จะเก็บไอเหรียญคอมมานโดเนี่ยมันได้ 5,000 นะครับ แล้วก็ไปแลก ของ เอ้ย แล้วก็ไปแลกกล่องไวเบอีก100 กล่องนะครับก็จะได้มา
สัตว์พวกเฮียนี่น่า เจอโปรหมดไว้สัตว์
น่าจะมีหลักหมื่นอะ
อืม
ถ้าโชคดีนะครับ
หมุนยิงอ่ะ
ไม่มีเพื่อนไม่มีเหี้ยเลยเล่นเก่งเกิน
ถ้าโชคดีนะแต่ถ้าโชคไม่ดีก็
บีบีบี
ไม่รู้ว่ะ
แต่ใครถือระเบิดไปวะนะ
โถมดูโถมดูลองโถมดู
ไปกันต่อไปกันต่อเดี๋ยวดู
เดี๋ยวกูเปิดก่อนให้
rate กันพร้อมกันเลยครับว่า
โอ้ย
ได้อะไรมาบ้างนะครับ
โอ้โหมีสโมกมาดักแล้ว
2,800 2,700 ประมาณนี้
มีตัวนึง
มองเห็นมันมอง
คือตั้งแต่ทำคลิปเซิร์ฟนี้มานะครับแม่งดวงซวยตลอดอ่ะผมบอกเลยคลิปเนี้ยไม่ใช่ มันต้องเป็นคลิปที่ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ พูดดักไว้ก่อนเลย มาแน่มาแน่ ดักคู่ หลังจากทำไปสักพักนะครับอัตโนมือเริ่มไม่ไหวอัตโนมัติเลยต้องเข้าช่วยนะครับหลังจากนี้ก็ ทำสคริปต์ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปผลกันตอนท้ายนะครับว่าผมจะได้อะไรมาบ้างกับไอ้เงิน 280M หรือ 2,800 เหรียญเนี่ยแหละครับไป หลังจากใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ในที่สุดเหรียญก็หมดสักทีนะครับ คือบอกเลยว่าไวเบเนี่ยได้เยอะมาก แต่อย่างอื่นแม่งไม่ได้เลย ยังไม่ต้องสรุปเนี่ยเพื่อนๆก็คงเห็นนะครับ ว่าไอช่อง ETC เนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มีแค่อิลูโอลิ แล้วก็เด้งเกิดมะละกอ แล้วก็บาเลีย1กับบาเลีย2อีกอันหนึ่ง หินฟิกไม่มี ปีกไม่มี อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปตอนสรุปผลเลยดีกว่าครับ หลังจากเปิดไป 2,800 เหรียญมีอะไรกันบ้าง มาดูพร้อมๆกันเลย กล่อง AB กล่องเบสนะครับ 50 กล่อง กล่อง AG เนี่ย 66 กล่องนะครับ โคง 193 อัน คาฟ้าบัฟ 1 วันเนี่ยได้มา 14 นะครับ วิงวันได้มา 177 โอ้โห ไวเบได้มา 65 กล่องนะครับ กล่อง Equipment 1 ได้มา 19 นะครับ กล่อง Equipment 2 เนี่ยได้มา 13 และไอใบ MDEF ที่เราอยากได้เนี่ยได้มาแค่ 4 ใบนะครับ โคตรสวย เพื่อนๆลองดูในคลังนะครับ คือเปิดรวมๆเนี่ยน่าจะมีร่วม 1,000M แล้วอะหินฟิกไม่มาสักเม็ดเลยนะไอตัวซอนโฮอะทีนี้เรามาดูส่วน ETC กันบ้างนะครับอีลูโอลิเนี่ยโอลิได้มา 64 นะครับอีลูได้มา 66 เด้งเกิดได้มา 66มะละกอได้มา 26 บาเลีย 1 ได้มา 8 เม็ดนะครับ บาเลีย 2 ได้มา 1เฮ้ย โยมาลองเดลดูหน่อยดิมันเดลเลสไอ้นี่ได้ปะเพื่อนๆเดาถูกแล้วครับ ตอนนี้คือเวลาประมาณตี 5นะครับ ไอซอนโฮมันหลับไปแล้วแล้วมันลืมออกดินนะครับ และในช่วงที่เวลามันหลับเนี่ยแหละ มันคือการโจรกรรมนะครับ คือผมไม่รู้ว่าไอเลดบูสเตอร์เนี่ยมันเดลได้หรือเปล่านะ แล้วมันได้จาก Comado888 เนี่ยมันเยอะมาก ถ้าเกิดว่ามันเดลได้เนี่ย คลิปนี้น่าจะมีการโจรกรรมเกิดขึ้นนะครับ
โยนลงไปเดียวให้หน่อยนะ โอ้หนักหนักแล้วว่า มันนอนเพลินดีวะ
อุ๊ยเสร็จกู
เดี๋ยวได้เหรอ
เดลได้
ไอ้เหี้ย
เสร็จกู นั่นแหละครับ มันเดลได้ครับ ไอซอนโฮหลับอยู่ด้วย เราไม่เอาตอนนี้แล้วจะเอาตอนไหนถูกไหมเพื่อนๆ ข้อหาเสียงกลเป็นมลพิษทางหูนะครับ ขโมยมาแม่งเลย 78 อัน แต่ก่อนจะจบคลิปเนี่ย เดี๋ยวขอย้อนเวลาไปตอนตี 4ก่อนนะครับ ว่าไอตอนที่ตัวซอนโฮเนี่ยมันไป Comado888 นะครับ ผมจะต้องเจอชะตากรรมอันลำบากอะไรบ้าง ที่จะต้องเอาวิตัวน้อยตัวหนึ่งเนี่ยไปยืนเดี่ยวกับบอสนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลย
อ้าว YBG มีคนเอา มีคนเอาหนู
เอา
หึ
พระ
อุ้ย
แปลกๆนะเอา
แปลก
มีคนเอาหนูจริง แต่มันเอาไม่ลง
เอาไม่ลงเลย
ดีไม่ได้เลยเอ้ย
ไอ้ลูกวาอยู่หน้าวาร์ปเลย
แล้วเนี่ยครับ ผมต้องอยู่กับเต่าประมาณ 4 นาทีอะแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยมันแมวไล่จับหนูไปเรื่อยๆอะครับ โอ้ทรมานแท้ เย้
ไอจีตายหมดแล้วใช่ไหมพี่
โอ้โห
เฮ้ย กล่องทองหาย
ไปที่ว่ากูไอ้ไปที่ว่ากูแบบนี้
อ้าว อ๋อ อยู่นี่
มืออาชีพ
อ่ะ
ไม่ตกกูต่อยมั่ว
ต่อยผิด
มั่วเลยได้วัน
ไอ้มันติดตามอยู่ปะ
ใช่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  กูเองอีหนูปล่อยกี่ตัว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ คือหลังจากแข่งเสร็จ หลังจากเก็บคะแนนเสร็จเนี่ย คือเปื่อยกันทั้งกิลด์เลยไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับ หลังจากที่เอาตัวไปบอททิ้งหา Alpha Lock เนี่ย ก็ไปหานู่นนี่ทำกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมีความคิดว่าจะทำสรุปมหากาพย์ Minor 1 Minor 2นะครับ ว่าในช่วงเก็บคะแนนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าอยากให้มันออกมาเป็นประมาณไหน ไกด์มาได้เลย แล้วตอนนี้เนี่ยการแข่ง Legacy War Minor ที่ 2 ได้จบลงแล้วนะครับ ผลอันดับคะแนนเนี่ยคือกิลไอเฮียเนี่ยขึ้นมาเป็นที่ 1 นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูการเก็บคะแนนของกิลไอเฮียนะครับ ก็ไปสามารถหาดูกันได้ ได้ทำ playlist ทั้ง Minor 1 Minor 2 ให้แล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรตึงเจอกิลไฮเอ็นอย่างกับเจอไททันมาถล่มเมืองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่างน้อยยอดวิวแล้วก็ยอดไลค์เนี่ยก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ดีพอสมควรเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ